ก็ดูทางเพจนะครับของร้านโดยตรงเลยครับผม จริงๆชอบมาตั้งนานแล้วนะ แต่ก็เลื่อนดูแต่ก็ไม่มีโอกาสสมพงษ์จนวันเนี้ยเป็นวันที่โชคดีมากเลย มาจริงๆไม่ได้คิดว่าจะตั้งใจซื้อครับถูกใจนาฬิกามากกว่าชอบ
ตรงปกนะตรง
ตรงปกครับ
ตรงปกไหมคะพี่แล้ววัน
การันตีว่านาฬิกาตรงปกครับสวย
ค่ะวันนี้ได้ตัวไหนคะพี่ได้ตัวไหนไปบ้าง
ได้เดทไป2ตัวครับ ก็ของผมด้วยนะครับ สวยๆครับ แล้วก็ของภรรยานะครับ
นี้ได้โดยไม่ได้คาดหวังนะคะ ไม่ได้ตั้งใจเลย
<laughs>
เขาบอกไม่คาดหวังแล้วจะสมหวัง เขาบอกว่าถ้าอยากมีนาฬิกาสวยๆนะครับ จริงๆมาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า ผมดูจากช่องทางเพจนะครับ แล้วก็เลื่อนดูลงนาฬิกาแต่ละรูปเนี่ยตรงปกทั้งหมดนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดก็สนใจ ก็มาที่นี่นะครับร้าน
ร้านไหน
เซโม
ดีโม อ่ะ
ดีโม
ดิโมนะฮะ
ดีโมนี่เลยตามนี้เลยดีโม
นี่ครับ สวยงามจริงๆครับ
ดีโมนะคะ
โอเคชัดเจนครับ การันตีได้เลยนะครับ happy แน่นอน แล้วก็จะเหมือนผมที่เจอจบจ่ายตังค์ในวันนี้เลย happy ครับไปเจอหน้าบ้านแล้ว
ขอบคุณ
ซื้อจริงเดี๋ยวหาว่าเป็นพูดเหมือน
<laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ